กระดาษข่อยนับว่าเป็นกระดาษประเภทหนึ่งที่มีความนิยมและใช้กันอย่างแพร่หลายมาตั้งแต่โบราณ เมื่อครั้งสมัยอยุธยา และถือได้ว่าเป็นผลิตผลจากภูมิปัญญาไทยที่สั่งสมมาเนิ่นนาน ซึ่งในปัจจุบันจะหาชมได้ยาก รวมถึงแหล่งที่จะเรียนรู้ถึงวิธีการผลิตก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ที่ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง จังหวัดอ่างทอง ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตกระดาษข่อยโบราณแห่งเดียว ที่ยังคงหลงเหลืออยู่มาจนถึงทุกวันนี้ อยากทราบที่มาของการอนุรักษ์การทำกระดาษข่อยโบราณครับ
เดิมทีนะครับแผนกนี้ครับ เป็นแผนกแกะสลักไม้ครับพระพันปีหลวงครับได้ทรงตระหนักในเรื่องการตัดไม้ทำลายป่าครับจึงริเริ่มการอนุรักษ์การทำหัวโขนด้วยครับตั้งแต่ปี 2558 ครับเป็นต้นมาเราก็เริ่มเปลี่ยนจากการทำแกะสลักไม้ครับเป็นการทำกระดาษข่อยเป็นต้นมาครับเดิมทีนะครับกระดาษข่อยหรือสมุดข่อยครับเป็นกระดาษโบราณของไทยมาตั้งแต่อดีตนะครับแหล่งพื้นที่ครับบอกว่ามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับ แต่ปัจจุบันนะครับมันค่อยๆสูญหายไปครับหายไปจากประเทศไทย ประมาณ 50-60 ปีแล้วครับศูนย์เราเป็นศูนย์แห่งแรกครับที่ได้ทำการฟื้นฟูกระดาษตรงนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ในอดีตครับที่เขาจะใช้กระดาษข่อยครับในการทำนะครับหรือสมุดข่อยก็คือ เป็นจดพระธรรมต่างๆเกี่ยวกับพระสงฆ์ตำรายา แล้วก็รูปวาดต่างๆครับ
ครับขั้นตอนในการทำหัวโขนจากกระดาษข่อย
ก็เราจะมีการมีหุ่นนะครับ แล้วเราก็จะใช้เยื่อข่อยชนิดกระดาษข่อยชนิดบางครับเราจะเรียกว่ากระดาษเผาครับ มาติดปะปิดนะครับเขาจะเรียกว่าการปิดหัวโขนนะครับ ขึ้นรูปนะครับก็คือจะทำคล้ายแบบเปเปอร์มาเช่ครับผมแล้วก็มีการลอกหุ่นตรงนั้นขึ้นมา แล้วเราก็จะเอาหุ่นตรงนั้นนะครับมาทายางรักตรงนี้ครับก็เหมือนเป็นแลกเกอร์สมัยก่อนนะครับเพราะมันป้องกันมอดแมลงแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของเนื้อไม้ได้ครับ
แล้วปัจจุบันนี้ศิลปะโขนถือว่าเป็นมรดกโลก มีที่มาอย่างไงครับ
พระพันปีหลวงครับทรงตระหนักถึงเรื่อง วัฒนธรรมและการแสดงของโขนนะครับก็คือทรงเป็นคนผลักดันนะครับให้โขนหรือการแสดงโขนของไทยนะครับ เป็นมรดกโลกครับให้ชาวโลกได้รู้ครับตระหนักถึงฝีมือของช่างไทย ในอดีตมายันปัจจุบันนะครับ
ปัจจุบันกระดาษข่อยโบราณของที่นี่ได้ถูกนำไปใช้ในการทำหัวโขนและทำสมุดข่อย อีกทั้งต่อยอดใช้เป็นกระดาษวาดรูป สร้างสรรค์งานศิลปะที่มีกลิ่นอายแบบอดีต นอกจากนี้แล้วทางศูนย์แห่งนี้ ยังได้มีการฟื้นฟู และอนุรักษ์การปักเครื่องโขนและการทอผ้ายกแบบโบราณมิให้สูญหาย
โขนก็เป็นงาน มรดกของไทยนะคะ
ครับ
ก็จะมีลายแบบโบราณที่สวยงามค่ะอย่างเช่นหนุมานใช้ลายขดๆลายขนทักษิณาวัตรค่ะอย่างเช่นพระลักษณ์ก็จะมีลาย
ครับ
ดอกลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีลายต่างๆเข้าไปรวมอยู่ด้วยกันในชุดชุดหนึ่งนะคะ มีลายกระจังตาอ้อยลายกระหนกเปลวเงี้ยค่ะจะรวมอยู่
ครับ
แล้วก็ ปนกันไปเพื่อได้ลวดลายที่สวยงาม รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่ได้สืบสานงานของไทยโบราณนะคะ ที่หาดูได้ยาก
ครับ
แล้วก็ฝึกกันแล้วก็สอนรุ่นน้องๆรุ่นต่อไปให้รักษาวัฒนธรรมไทยไว้
กว่าจะได้กระดาษข่อย1แผ่น สมุดข่อย1เล่ม หัวโขน1หัว และการปักผ้า1ผืน ต้องผ่านขั้นตอนการทำที่ซับซ้อน บวกกับแรงกายแรงใจ และทักษะฝีมือที่มีความชำนาญเป็นอย่างมาก ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง จังหวัดอ่างทองแห่งนี้ จึงเป็นเหมือนแหล่งบ่มเพาะคนรุ่นใหม่ เพื่อช่วยอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาของไทยมิให้สูญหายไปตามกาลเวลา
SACICT หรือศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศนะครับ เรามีภารกิจในการสืบสานพระปณิธาน ในเรื่องของงานหัตถกรรม ตามโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ ในองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งโครงการเหล่านี้ได้ส่งเสริมช่วยชาวชุมชนให้มีรายได้เสริม นะครับ ในฤดูที่ ว่างเว้นจากการเก็บเกี่ยว และมีกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศครับ
จะเห็นได้ว่าการที่สมาชิกศิลปาชีพสีบัวทองยังคงร่วมกันสืบสานรักษาและถ่ายทอดงานศิลปาชีพ ซึ่งเป็นมรดกหัตถศิลป์อันล้ำค่า รวมทั้งองค์ความรู้ ภูมิปัญญา วัฒนธรรม ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความฝัน ความหวังที่จะได้เห็นชิ้นงาน และผลิตภัณฑ์หัตถศิลป์ไทย ให้อยู่คู่สังคมไทยต่อไป สานต่อจากคนรุ่นใหม่ตราบนานเท่านาน สวัสดีครับ